G H I J K L M N O P Q R S T U V. Now I U A B C
O O
H I
Q R S U V Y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  Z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  Y.
B bye.
A
A
B
G
C
T D E F G
H I
J K L M
N
O P
O Q R N O O P
N O
Q R S
S
T U V W X
X
Y
N.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยสิ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ป้าแทม สวัสดีครับป้าแทมก่อน สวัสดีครับป้าแทม
สวัสดีครับ
ป้าแทมด้วย บอกเลยมันยังดีอยู่นะเครื่องดนตรีอ่ะ บอกสิ
มันจะขึ้นเครื่องที่นะ ไหนทางไหนตรงไหนไม่เห็นเลย
อ้าวก็ไปนั่งเล่นสิ แสดงอะไรให้เขาดูหน่อยสิ
จะพูดครับ
อ้าวร้องเพลงไปด้วย
โอเค
นี่เพลงอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ร้อยนี่ ยังพอแล้วมั้งมันเสียงดัง ถนนเนี่ยวะเนี่ย มันทำยังไงนะเมื่อกี้ ทำมือยังไง อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งล่ะ สองข้างเลยสิแล้วก็ยิ้มด้วยยิ้มอย่างที่มาม่าสอนยิ้มยังไง จุ๊บจุ๊บอย่างงี้สิ จุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ย
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ